เป็นอีกหนึ่งบทความจากเว็บไซต์ The Economist นะครับที่กล่าวถึงเรื่องราวของการเรียนในระดับชั้นมหาวิทยาลัยนะครับ มันเป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยมันยังคุ้มค่าหรือไม่นะครับ โดยเฉพาะในประเทศอเมริกาเองคำถามนี้เนี่ยถ้าย้อนกลับไปถามราวๆสิบปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นคำตอบง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยต้องมุ่งหน้าไปสู่การเรียนมหาวิทยาลัย รัฐบาลเองเนี่ยก็โน้มน้าวให้มหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นสถานที่ที่ใช้สำหรับการเคลื่อนไหวในเรื่องต่างๆของสังคม รวมถึงช่วยในด้านการเติบโตของเศรษฐกิจนะครับ แต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยด้วยภาวะเศรษฐกิจที่เลวร้ายนะครับ รวมถึงค่าธรรมเนียม ค่าเทอมต่างๆ ที่มีอัตราที่สูงขึ้นเรื่อยๆ แถมรายรับหลังจากจบการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะในประเทศอเมริกาเองเนี่ยก็ลดน้อยลงไปนะครับ น่าทำให้ผลสำรวจที่ออกมานะครับโดย Wall Street Journal ตอนนี้เนี่ยมันเกิดวิกฤตความเชื่อมั่นในการเรียนระดับมหาวิทยาลัยนะครับ ชาวอเมริกันกว่า ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าใบปริญญาใบหนึ่งเนี่ยมันไม่คุ้มค่ากับเวลาและเงินที่เสียอีกต่อไป เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Talk. Talk more than a geek.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Talk นะครับ ใน อี พี นี้มาพูดถึงประเด็นเรื่องการเรียนในระดับชั้นมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็อยากจะมานำเสนอมุมมองเพิ่มเติมนะครับ รวมถึงยังมีข้อมูลที่เป็นงานวิจัยอีกทางฝั่งหนึ่งนะครับ ที่ได้กล่าวถึงการเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยมันยังคงคุ้มค่านะครับ แม้ว่านักเรียนส่วนใหญ่จะไม่เชื่อก็ตามนะครับเป็นบทความจาก ซี เอ็น บี ซี นะครับ ซึ่งสองบทความนี้น่าสนใจนะครับ มันคอนฟลิกต์กันอย่างชัดเจน แต่ว่าปล่อยออกมาพร้อมๆกันนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ซึ่งเทรนด์ที่เกิดขึ้นในอเมริกาเนี่ย มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นต่อเนื่องไปอย่างทั่วทุกมุมโลกได้ เพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันมีการปฏิรูปการเรียนรู้ในหลากหลายรูปแบบมากๆนะครับและในบางวิชาเนี่ยสามารถเรียนรัดได้โดยตรง แทบจะไม่ต้องไปเข้าในมหาวิทยาลัยต่อไป มหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นสิ่งที่สร้างสังคมสร้างกิจกรรมต่างๆนะครับ ซึ่งนั่นเป็นข้อดีของมันนะครับ แต่ว่ามันก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ต้องการโฟกัสในวิชาที่ต้องการทำเป็นอาชีพจริงๆ หรือว่ามีทุนน้อยนะครับ ไม่สามารถที่จะส่งเสียตัวเองไปเรียนในระดับมหาวิทยาลัย แล้วก็ต้องใช้เวลาถึง สี่ถึงห้า ปีได้นะครับซึ่งมันเป็นทางเลือกใหม่ในยุคปัจจุบัน ผมว่ามันค่อนข้างเปิดมากๆแล้วนะครับ หลายๆองค์กรธุรกิจเนี่ยก็เริ่มรับพนักงานนะครับ โดยไม่ได้คำนึงถึงปริญญาใบใบหนึ่งอีกต่อไปนะครับ แต่ว่ามันก็ยังเป็นส่วนน้อยนะครับในตอนนี้ แต่ว่าเทรนด์ที่เกิดขึ้นเนี่ยในอนาคตผมว่ามันน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ กับการที่รับพนักงานโดยที่ไม่จำเป็นต้องจบปริญญานะครับ บางครั้งเราก็เสียเวลาไป สี่ ปี ไปใช้เวลาในการศึกษาในหลายๆวิชาที่มันไม่ได้ใช้จริงในการทำงาน ซึ่งตรงนี้มันเป็นปัญหามายาวนานมากๆแล้วนะครับ แต่ว่ามันเพิ่งมีการปฏิวัติข้อมูลข่าวสารเรื่องการเรียนรู้เรื่องการเปิดคอร์สออนไลน์ต่างๆ รวมถึงการค้นหาข้อมูลเดี๋ยวนี้มันง่ายแค่ปลายนิ้วที่สำคัญเทคโนโลยีใหม่อย่าง ChatGPT เองเนี่ยมันสามารถช่วยเหลือเราได้ทุกอย่างนะครับ หลายๆอาชีพเนี่ยสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีใหม่ๆมาช่วยเหลือในการประกอบอาชีพได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องรอให้มันมาแย่งงาน เราแค่รวมร่างกับมัน แล้วก็สร้างความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นให้กับตัวเราได้นะครับ ผ่านเทคโนโลยีเหล่านี้สำหรับบทความใน The Economist นะครับ ที่กล่าวถึงเรื่องนี้นะครับ ว่าชาวอเมริกันมากกว่า ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยเชื่อถือใบปริญญาอีกแล้ว มันเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลายๆ องค์ประกอบที่ต่อเนื่องกันนะครับ ทั้งปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเอง รายได้ที่น้อยนะครับ บางสาขาวิชาเนี่ยรายได้น้อยมากๆนะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่โดยภาพรวมเนี่ยการเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ยังได้ผลตอบแทนทางการเงินที่ดีมากอยู่ แต่มันยังมีอีกหลายกลุ่มนะครับที่มีความเสี่ยงเพราะว่าผลตอบแทนที่ออกมามันไม่คุ้มเลยนะครับกับการเรียนในระดับชั้นมหาวิทยาลัย ซึ่งข้อมูลที่พวกเขาไปบันทึกมาเนี่ยเป็นข้อมูลจากเรื่องของภาษีนั่นเองนะครับที่สามารถติดตามได้ว่านักเรียนที่เรียนในหลักสูตรใดในสถาบันใดสถาบันหนึ่งเนี่ยมีรายได้เท่าไหร่หลังจากที่เรียนจบออกมา ซึ่งถ้าย้อนกลับไปเนี่ยรายได้ของผู้ที่เรียนจบปริญญาตรีเนี่ยมันเริ่มเฟื่องฟูขึ้นมาในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ย้อนไปในตอนนั้นเนี่ยความแตกต่างระหว่างเงินเดือนของคนที่จบปริญญาตรีเป็นอย่างต่ำกับคนที่ไม่ได้จบปริญญาตรีเริ่มสูงขึ้นนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยชาวอเมริกันที่สำเร็จการศึกษาระดับชั้นปริญญาตรีเนี่ยมีรายได้เฉลี่ยมากกว่าผู้สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือแม้กระทั่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เองเนี่ยมันมีส่วนต่างที่เพิ่มขึ้นมานะครับสูงถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าด้วยภาวะที่ค่าครองชีพ ค่าใช้จ่ายต่างๆ ทั้งค่าเทอม ค่าเล่าเรียน ค่าธรรมเนียมต่างๆ ตัวอย่างเช่นในอังกฤษเนี่ยมีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้สูงที่สุดนะครับ สูงถึงประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ต่อปี ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในโลก ในอเมริกาเองเนี่ยค่าเล่าเรียนในระดับชั้นปริญญาตรีเนี่ยโดยเฉลี่ยเพิ่มขึ้นจาก สองพันสามร้อย ดอลลาร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็น แปดพัน ดอลลาร์ในปี สองพันสิบแปด ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่พุ่งสูงขึ้น มันก็ขึ้นตามอัตราเงินเฟ้ออะไรอยู่แล้วนะครับ ในประเทศไทยเองเนี่ยเราเห็นได้ว่าค่าเล่าเรียน ค่าธรรมเนียมด้านการศึกษาต่างๆ ค่าเทอม มันก็เพิ่มสูงขึ้นนะครับ เป็นตัวเลขที่สอดคล้องกัน มันมีตัวเลขที่น่าสนใจอีกตัวเลขหนึ่งนะครับ ที่เปิดเผยในบทความชุดนี้นะครับ ในปี ส องพันสิบเก้า เนี่ยมีการประมาณผลตอบแทนทางการเงินประจำปีจากเงินที่ชาวอเมริกันทั่วไปเนี่ยลงทุนในระดับปริญญาตรีนะครับ ซึ่งมันคล้ายๆกับว่าเราหว่านเม็ดเงินไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ได้ผลตอบแทนมาเท่าไหร่จากการเรียนปริญญานั่นเอง ซึ่งผลสรุปออกมาเนี่ยผลตอบแทนโดยทั่วไปสำหรับการศึกษาในระดับปริญญาตรีอยู่ที่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งลดลงจากจุดสูงสุดราวๆ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วงต้นปี สองพัน ปัญหาที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงเวลาในการเรียนนะครับ ซึ่งแต่ละคณะเนี่ยก็จะมีระยะเวลาในการเรียนเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับ แต่โดยเฉลี่ยเนี่ยราวๆอยู่ที่ประมาณ สี่ ปีนะครับ ซึ่งบางรายก็เรียนไปแล้ว แล้วก็เรียนไม่จบต้องลาออกกลางคัน ซึ่งตรงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการสูญเสียโอกาสครั้งใหญ่นะครับ รวมถึงการที่ต้องเรียนโดยใช้เวลามากกว่าเวลาเรียนปกติ ก็ทำให้ความสามารถในการหารายได้เนี่ยลดลงไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันต้องเสียเวลาเพิ่มเติมจากการเรียนในเวลาปกตินั่นเอง และที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือคณะหรือว่าสาขาที่ทำการเลือกเรียนเนี่ยมีผลกระทบมากๆนะครับในการสร้างรายได้ในอนาคต ไม่แปลกใจนะครับที่ข้อมูลที่มีการเปิดเผยออกมาหลักสูตรที่ทำรายได้ที่ดีที่สุดในอเมริกาก็คือวิศวกรรมศาสตร์ วิทยาการคอมพิวเตอร์ รวมถึงการบริหารธุรกิจผลตอบแทนที่ดูเหมือนจะน้อยกว่าปกติเป็นเรื่องของงานศิลปะดนตรีอะไรเหล่านี้นะครับ หรือมีข้อมูลอีกหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับ เช่นผู้ชายเนี่ยดูจะกังวลมากกว่าผู้หญิงนะครับ ในเรื่องการลงทุนในการเรียนระดับชั้นมหาวิทยาลัย เพราะว่าเพศชายเองเนี่ยมีโอกาสมากกว่านะครับ ที่จะสร้างรายได้โดยไม่ต้องมีใบปริญญาก็ได้ มหาวิทยาลัยจึงมีความเสี่ยงสำหรับพวกเขานะครับสำหรับผู้ที่มีผลการเรียนปานกลางเนี่ยก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ามักจะได้รับรายได้หลังสำเร็จการศึกษาน้อยกว่าเพื่อนที่เรียนดีและได้รับเกรดดีกว่าในระดับเดียวกัน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ make sense อยู่แล้วนะครับ เรื่องนี้ หรือเรื่องของเชื้อชาติสีผิวเนี่ยมันก็มีผลนะครับ ในประเทศอังกฤษเองเนี่ยผลตอบแทนจากการเรียนปริญญาน่าสนใจนะครับที่ชาวเอเชียใต้ อินเดีย บังคลาเทศอะไรทำนองนี้นะครับ พวกนี้ค่อนข้างเก่งในเรื่องคณิตศาสตร์อยู่แล้ว มักจะมีผลตอบแทนที่สูงกว่าคนผิวขาวที่เป็นชาวอังกฤษโดยแท้จริง เพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะเรียนวิชาต่างๆ เช่นวิชาด้าน เอ็ม บี เอ ธุรกิจมากกว่า และเมื่อเทียบกับนักเรียนผิวดำเองเนี่ยก็จะมีอัตราผลตอบแทนที่น้อยที่สุดนะครับในอเมริกาเองเนี่ยนักเรียนที่มีเชื้อชาติเอเชียเนี่ยมีปัญหาในการชำระหนี้น้อยที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับนักเรียนผิวขาวและก็นักเรียนผิวดำซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ต้องการสื่อนะครับความจริงมันมีตัวเลขรายละเอียดเยอะกว่านี้มากๆนะครับถ้าใครมีโอกาสก็ลองไปหาอ่านกันนะครับเป็นบทความจาก The Economist ซึ่งมันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนนะครับว่าตลาดการศึกษาระดับอุดมศึกษา พวกเขามองถึงการลงทุนนะครับ เขาคำนวณต่างๆ เป็นตัวเลขที่ดีกว่า เช่น พวกเขาอาจจะหาวิธีการในการเรียน เช่นไปเรียนคอร์สสั้นๆ หรือว่าเฉพาะเจาะจงไปในสาขาวิชาที่พวกเขาสนใจเลย เช่นการเขียนโปรแกรม การทำแอนิเมชัน คอมพิวเตอร์กราฟิก อะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องไปเรียนในระดับชั้นมหาวิทยาลัย ต้องใช้เวลานานถึง สี่ ปีนะครับ สอดคล้องกับจำนวนสาขาวิชาที่เปิดสอนในตอนนี้นะครับ ที่มีอัตราลดลงถึง หนึ่งในสาม ไล่มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็สาขาวิชาที่ฮอตๆนะครับ เช่นวิทยาการคอมพิวเตอร์ มีจำนวนการเปิดการสอนเพิ่มขึ้นมากกว่า สอง เท่าในเวลาเดียวกันนะครับ รวมถึงเหล่านายจ้างเองก็มีการปรับตัวเช่นเดียวกันนะครับ บริษัทต่างๆก็มีแนวโน้มที่จะรับสมัครพนักงานที่ไม่จำเป็นต้องมีวุฒิการศึกษาปริญญาตรีเพิ่มมากขึ้นนะครับ คราวนี้มาดูข้อมูลในฝั่งของ ซี เอ็น บี ซี บ้างนะครับ ว่าการเรียนปริญญาเนี่ยมันสำคัญต่อพวกเขายังไง ซึ่งข้อมูลที่น่าสนใจก็คือผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีเนี่ยจะมีรายได้มากกว่าผู้ที่จบมัธยมศึกษาตอนปลายสูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ เป็นรายงานของ The College Payoff นะครับจาก Georgetown University และเมื่อเทียบช่วงเวลาในการทำงานทั้งหมด คนที่จบมหาวิทยาลัยปริญญาตรีเนี่ยมีรายได้เฉลี่ย สองล้านแปดแสน ดอลลาร์นะครับตลอดช่วงชีวิตของพวกเขาเมื่อเทียบกับเพียง หนึ่งล้านหกแสน ดอลลาร์หากเรียนจบแค่ม.ปลาย แม้บริษัทต่างๆจำนวนมากจะเริ่มรับพนักงานที่ไม่จำเป็นต้องจบปริญญาตรี แต่ว่าแน่นอนนะครับอัตราส่วนมันน้อยมากๆ เพราะว่างานสำหรับผู้ที่ไม่มีวุฒิการศึกษาขั้นต่ำในระดับปริญญาตรี โดยเฉพาะค่าจ้างที่มากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น เหรียญต่อปีเนี่ยมันมีสัดส่วนเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐกิจอเมริกาเพียงเท่านั้น เป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นของการเรียนในระดับชั้นมหาวิทยาลัย รวมถึงยอดเงินกู้ต่างๆที่นักเรียนต้องทำการกู้เพื่อการเรียนเนี่ย มันก็มีอัตราที่สูงขึ้นนะครับ มันมีบทบาทที่สำคัญมากๆในการเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับการศึกษาในระดับชั้นอุดมศึกษาโดยเฉพาะในปริญญาตรีนะครับ ซึ่งหลายคนคิดว่าถูกหลอกว่ามันเอื้อประโยชน์แก่คนที่ร่ำรวยเพียงเท่านั้นเอาจริงๆมันก็เป็นปัญหาที่สอดคล้องกันทั่วทุกมุมโลกนะครับปัญหานี้เพราะว่าด้วยเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปการศึกษาเล่าเรียนในยุคอนาคตเนี่ยมันคงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปมันอาจจะต้องย่นระยะเวลาในการเรียนในบางวิชาออกไปแต่ว่ามันก็ยังมีความสำคัญนะครับในการสร้างกิจกรรมต่างๆการสร้างสังคมสร้าง connection ภายในระดับชั้นมหาวิทยาลัยนะครับรวมถึงอีกเรื่องนึงที่สำคัญก็คือเรื่องของมุมมองจากคนต่าง generation นะครับคนที่อยู่ใน เจเนอเรชันยุคเก่าๆ คน Gen X คน Gen Baby Boom คน Gen Y เนี่ยก็อาจจะได้รับการเลี้ยงดูมาอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าคนรุ่นใหม่ๆเองเนี่ยมันไม่ได้มองเรื่องนี้เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะฉะนั้นคนในรุ่นต่อไปเนี่ยอาจจะมองเรื่องการเรียนในระดับชั้นมหาวิทยาลัยที่มีมุมมองที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่โลกเรามันก็ต้องหมุนเปลี่ยนไปตามวัฏจักรความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยีที่มันสามารถนำมาช่วยเหลือเราได้มากมายในอนาคตนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของมุมมองในการเรียนมหาวิทยาลัยของชาวอเมริกันใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆ พอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ